สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้ระหว่างพักเบรกทีมชาตินะครับเรามาอยู่กันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพลีกของอังกฤษฤดูกาลประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เป็นการพบกันระหว่างบาร์นสลีย์ครับเปิดโอ๊กเวลต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธเวลาการแข่งขันสี่ทุ่มกันโดยประมาณ มาถึงสภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับบาร์นสลีย์ผลงานย่ำแย่นะครับไม่ชนะใครมาเลยสิบเกมติดต่อเข้าไปแล้วนะครับส่วนสภาพความพร้อมเนี่ยของเกมในวันนี้จะไม่มีคาร์ตันมอริสครับที่มีผลตรวจติดโควิด สองพันสิบเก้า เป็นบวกเมื่อต้นสัปดาห์รวมถึงเฮสโค้ชครับโบยาอาบากี้นะครับขณะที่ตัวเดี้ยงนะครับเลียมคิชชิงคอลัมริสเทนครับคลาร์กโอดูเคลลี่วูดโรอาโปฮัมเมครับจะช่วยลงทีมไม่ได้นะครับแถมยังมีข่าวดีจะได้จอร์จเป็นสันนะครับหายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยแผงมิดฟิลด์เนี่ยจะวางวิกเตอร์อเดโมครับเยโจแล้วก็ไอรอนเลยาซิยาเซ่นะครับแล้วก็คาลัมสไตล์ครับคอยปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างยูวาเต้โคลงบูในเกมนี้ ทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธกันบ้างนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยไปได้สองนัดนะครับขณะที่สภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้เนี่ยจะไม่มีจามาโรครับเนื่องจากมีผลตรวจติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า เป็นบวกนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอนแต่อีกรายอย่างเจฟเฟอร์สันเลอมาครับที่กักตัวได้ระยะหนึ่งแล้วนั้นพร้อมลงเล่นในเกมนี้ส่วนตัวเดี้ยงเนี่ยจะมีคริสแมมแฟมนะครับกับลูอิสคุกนะครับและข่าวดีเนี่ยยังพอจะมีจะได้อยู่เจอดอนชามูเล่นะครับแบ็กซ้ายกลับมารับใช้ทีมชาติจากซิมบับเวนะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับโดยการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีสามประสานแดนหน้าอย่างไรอันคริสตี้ครับจอร์ดอนแอนโทนีและก็โดมินิกโลเลนกี้นะครับลงล่าพร้อมตะข่ายในเกมนี้ มาถึงไฮไลท์เด่นไฮไลท์สำคัญประจำคู่นี้กันดีกว่านะครับ เจ้าถิ่นบาร์นสลีย์เนี่ยผลงานสุดเลวร้ายนะครับ ไม่ชนะใครมาแล้ว สิบ เกมติดต่อกันเข้าไปนะครับ ไม่แปลกเลยที่จะจมอยู่บ๊วยของตารางนะครับ ขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธเนี่ยพอขาดความสม่ำเสมอนะครับไปหน่อยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังดีกว่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับ อย่างแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนครับเป็นฝ่ายต่อที่ครึ่งควบลูกลบสิบนะครับแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะบอร์นมัธเนี่ยดูดีกว่าเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเกมรุกของพวกเขานั้นเรียกได้ว่ามีคุณภาพจริงๆครับโดยโดมินิกโลลันกี้นะครับซัดไปแล้ว สิบแปด ประตูนะอันตรายมากๆนะครับแถมเกมนี้เนี่ยน่าจะไล่กระซวกตาข่ายบาร์นสลีย์ได้อย่างแน่นอนฉะนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับวันนี้ฟันธงบอร์นมัธเข้าวินแน่นอนครับขอทุกท่านโชคดี